เราอยู่กับคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง
พูดมาแบบนั้นน่ะผมเห็นภาพแล้วว่าต้องใช้กำลังเยอะแน่
มันคือเป็นเหตุใหญ่เลยนะคะ
เป็นเหตุใหญ่เลยเจอมาทุกแบบอ่ะ 22 ปีผมว่าผมเจอมาทุกแบบ
ค่ะ เรื่องของความเฮี้ยนของวิญญาณ
ผมกลับไปบ้านเนี่ยเราไม่เห็นแต่ว่าภรรยาเราเห็นตลอดว่ามาอีกแล้ว
ค่ะ ต้องกี่ครั้งพี่ป๋องโดย
ปั๊มไปเรื่อยๆจนกว่ารถพยาบาลจะมาถ้ามีคนก็มาสลับเปลี่ยน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการลุยตามหนังและลูกปัดณัชยาสงวนสุขนะคะวันนี้พามาลุยตามหนังเรื่องตายโหงตายเฮี้ยนค่ะ เป็นเรื่องราวสุดสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นจริงนะคะคุณผู้ชมและนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์กับฉากนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะจากฉากอุบัติเหตุรถตู้ตกสะพานนะคะเป็นฉากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์วันนี้เราอยู่กับคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงเราอยู่กับพี่ป๋องค่ะพี่ป๋องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุยตามหนังต้องมาเลยให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าพอเราได้รับแจ้งเหตุเราคิดไหมว่าอุบัติเหตุมันใหญ่ขนาดไหนพี่ป๋องคะ
ผมรับแจ้งจากศูนย์วิทยุพระนครเนี่ยรับแจ้งว่ามีรถตู้ตกลงไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้มี ข้อมูลว่าเจ็บกี่รายนะครับผู้บาดเจ็บเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จนมีรถอาสาสมัครคันหนึ่งไปถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับก็จึงแจ้งกลับมาที่ศูนย์วิทยุว่าขอกำลังสนับสนุนเพราะว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนมากและคาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตด้วยขณะเดียวกันก็มีเพลิงกำลังลุกไหม้อยู่พูดมาแบบนั้นน่ะผมเห็นภาพแล้วว่าต้องใช้กำลังเยอะแน่
ค่ะ มันคือเป็นเหตุใหญ่เลยนะคะ
เป็นเหตุใหญ่เลยจนไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยภาพแรกที่ผมเห็นเนี่ยกำลังชุดแรกกำลังช่วยกันดึงคนเจ็บออกมา
ค่ะ
ขณะที่ไฟยังลุกอยู่ไฟแบบ โหมเลยอะแบบลุกแรงมากนะครับคนก็แบบ ทั้งร้องทั้งแบบอยากจะออกมาก็ออกไม่ได้ติด
ค่ะ ค่ะ
คาซากอยู่
ค่ะ
นะครับจังหวะนั้นก็รถดับเพลิงก็มาช่วยกันฉีดน้ำ
ค่ะ
นะครับเพื่อ หล่อเลี้ยงถังแก๊สด้วยจัดการกับเปลวเพลิงด้วยแต่ก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรแต่ว่าไฟมันลุกออกตลอดเพราะว่ามันพุ่งออกมาจากถังแก๊สนะแล้วก็ฉีดเลี้ยงไว้ส่วนหนึ่งก็ช่วยกันนำผู้บาดเจ็บออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบทุลักทุเลนะครับ
อืม
บางคนออกมาดีครึ่งนึงข้างล่างไหม้ทั้งตัว
ค่ะ
นะบางคนแบบไม่มีอะไรเลยหลุดลุ่ยเหลือแต่ตัว
ค่ะ
นะครับแต่ออกมาสภาพคือทุกคนสาหัสหมดคือ 50-50 หมดเนี่ย10 กว่าปีผมยังเห็นภาพอยู่เลยว่าคนที่เขาร้องขอความช่วยเหลือแต่เขาติดอยู่ผมยังเห็นภาพนั้นอยู่เลย
มันติดตาอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันติดอยู่
โอ้โห
ติดยังติดตาอยู่เลย
แต่ถ้าเธอจะไม่รักคนอย่างฉัน ก็ไม่สำคัญ ยังไงฉันก็รักเธอ
คือทำงานกู้ภัยมา 20 กว่าปีพี่ป๋อง อันนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นที่สุดยังคะ
ก็คงจะเป็นที่สุดที่ว่าตายเยอะๆนะถ้าลองจากซันติก้า
ค่ะ
<laughs> ถ้าซันติก้าก็เยอะ
อ๋อนี่ก็ไปอยู่ในซันติก้าเขาเหมือนกัน
น่าจะเยอะกว่าเจอมาทุกแบบครับ22 ปีผมว่าผมเจอมาทุกแบบ
ค่ะ อย่างแบบคดีฆาตกรรมอะไรเงี้ยพี่ป๋องเคย
เป็นเรื่องธรรมดาไปเลยฆาตกรรมมันแค่มีแผลเดียว2 แผลเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ศพมันก็ไม่ได้เละเทะอะไรมากมายรถไฟเหยียบสิโอ้โหเดินเก็บกันเป็นกิโลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ระเบิดตัวเองผมก็เจอมาแล้ว
เออ
กระเด็นติดฝาผนัง <laughs> ต้องเอาไม้เขี่ยชิ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผมเจอมาทุกรูปแบบ
ค่ะ เรื่องของความเฮี้ยนของวิญญาณพี่ป๋อง
ผมเชื่อว่ามีแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่เคยเจอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคนอื่นเจอในรถผมมีความรู้สึกว่าเขาตาม
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บ้านผมเนี่ยผมกลับไปบ้านเนี่ยเราไม่เห็นแต่ว่าภรรยาเราเห็นตลอดว่ามาอีกแล้ว
ค่ะ อ๋อ
เอามาอีกแล้วเอามาทำไมเนี่ยไม่ต้องมาเดี๋ยวทำบุญให้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเหมือนเราก็คิดกลับไปว่าอ๋อเขาคงเห็นว่าเรามีบุญเขาเลยตามเรามาเพื่อต้องการบุญนะครับเช้ามาผมก็ทำบุญใส่บาตรให้
อื ม ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ผมก็ใส่ตลอดเว้นไม่ได้เลยเว้นปุ๊บนี่มีอาการออกเลย
อืม
พักเรื่องความน่ากลัวไว้ก่อนนะคะ เพราะวันนี้พี่ป๋องใจดีมากๆค่ะ จะสอนวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วย จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้พี่ป๋องสอนทำ CPR ฉบับประชาชน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆในโรงเรียนเขาก็ต้องรู้กันแล้วเนอะทำ CPR อะไรยังไง
ใช่ใช่
แต่ก่อนอื่นต้องประเมินก่อนนะว่าเขาถึงขนาดต้องทำ CPR หรือเปล่า ไม่ใช่อยู่ๆเห็นคนนอนๆทั่วไปจะไปทำ
ใช่ ใช่
CPR ได้
ถ้าคนไม่เป็นเนี่ยไม่แนะนำให้ปั๊มหัวใจหรอกเพราะว่าถ้าเราไปกดผิดนิดนึงก็จะเจอกระดูกที่เป็นกระดูกซี่โครงสามารถหักได้แต่ถ้าเราเรียนมาแล้วนะเราจะรู้ตำแหน่งการวางมือที่ถูกต้อง
อ่า อ่า ค่ะ
นะครับก็ขั้นแรกนะครับคุณนะครับหมดสติก็ต้องขอความช่วยเหลือก่อนเลยนะ
อ่า อ่า
ทำคนเดียวยาวมันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้
พอรู้ว่าหมดสติจะต้องปั๊มหัวใจแน่นอนเนี่ยเราขอความช่วยเหลือเลย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าเป็นระบบประชาชนเนี่ยไม่มีวอเนี่ย
ค่ะ
คุณรบกวนโทร1669 นะครับนำเครื่อง
ค่ะ
AED มาด้วย
ค่ะ
มีคนหมดสติไม่หายใจ
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มประเมิน นะครับก็
เรียกแล้ว
ดูแล้ว ตาดูหูฟังแก้มสัมผัสนะครับหน้าอกไม่กระเพื่อม
อ่า ค่ะ
หมดสติแน่นอนไม่หายใจชีพจรเช็คทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อยู่ที่การวางมือถ้าผู้ชายดูง่ายๆระหว่างราวนม
ค่ะ
กลางมาเลยเนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวบวกตรงเนี้ย
ค่ะ
เอามือฝั่งที่ถนัดวางลงไปเลยครับ
ค่ะ
หรือว่าบางคนอ้วนบางคนเป็นผู้หญิงเฮ้ยดูหน้าอกไม่ได้ก็ต้องวัดจากลิ้นปี่ขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ ดูจากลิ้นปี่ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะ
อันนี้ลิ้นปี่นะครับเอา2 นิ้ววางแล้วก็เอาส้นวางได้เลย
ค่ะ ค่ะ
คือตำแหน่งเนี้ย
ตำแหน่งเดียวกัน
ใช่ครับหัวใจคนเราไม่ได้อยู่ซ้ายไม่ได้อยู่ขวาอยู่ตรงกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราวัดได้แล้วเนี่ยเราเจอลิ้นปี่แล้วเนี่ยเอา2นิ้ววางอันนี้วางเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้เลย
ค่ะ
มันจะมีจังหวะของมันนะครับ
ค่ะ
นะแต่มือต้องได้นะครับตำแหน่งทุกอย่างต้องได้หมดเลยถ้าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ เรียกผู้เชี่ยวชาญ
ไม่มีประโยชน์
ให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำให้
<laughs> ไม่มีประโยชน์ครับ
ค่ะ
บางคนปั๊มไม่รู้จังหวะด้วยซ้ำว่าต้องกดลึกแค่ไหน
อ่า ค่ะ
ต้องเร็วแค่ไหนลึกแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาทำไม่ได้ตำแหน่งวางมือ
ค่ะ ค่ะ
คือตรงกลางเนี่ยจะมีกระดูกตรงเนี้ย
ค่ะ
กระดูก ภาษาอังกฤษก็เรียก sternum นะ
ค่ะ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นกระดูกนี่ถ้ากดผิดแค่ขยับมานิดเดียวก็จะเป็นกระดูกซี่โครงแล้วไอ้ตรงนี้กระดูกซี่โครง
ซึ่งอันตรายแล้ว
ซึ่งมันหักได้มันเป็นกระดูกกรอบเหมือนกระดูกหมูเรากินกระดูกหมูกรอบอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กระดูกอ่อนกระดูกอ่อน
อ่ากระดูกอ่อน
นะครับ กดผิดปุ๊บกระดูกหักไปทิ่มปอดตายเร็วกว่าเดิมอีกทิ่มหัวใจตายเร็วกว่าเดิมอีก
อ่า ค่ะ
อันกรณีคนที่ไม่เป็นไม่แนะนำให้ทำนะครับ
ค่ะ อ่า
ถ้าคุณมีความรู้ คุณมั่นใจคุณทำเลย
อ่าค่ะ
จับแขนก็ขึ้นเอาเข่าชิดตัวนะครับแขนตึงนะครับ
อ่า ค่ะ แขนต้องตึงเป็นอย่างนี้นะ
เราไม่ได้กดอย่างนี้นะฮะ
อ่า
เรา
เราต้องใช้
ส่งกำลังมาจากหัวไหล่
นี่คือเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
กดให้ลึก เร็วสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ต้องกี่ครั้งพี่ป๋องโดยประมาณ
ปั๊มไปเรื่อยๆจนกว่ารถพยาบาลจะมาถ้ามีคนก็มาสลับเปลี่ยนแต่ว่าถ้าเป็นกู้ภัยเนี่ยถ้าไปกันหลายๆคนเนี่ยพวกเราจะปั๊มกันไม่เกิน200
ค่ะ
ครั้งหรือ 2 นาที
ค่ะ ค่ะ
1 นาทีให้ได้ประมาณ100 ถึง 120 ครั้งแค่นั้นเอง
ค่ะ
ถ้าเกินนั้นประสิทธิภาพเราจะไม่ได้ละเราจะล้า
อ่า ค่ะ
ประสิทธิภาพในลึกเร็วเราจะไม่ได้ละ
ค่ะ
โอกาสรอดก็จะน้อยลง
วันนี้นะคะได้มาฟังประสบการณ์จริงจากกู้ภัยนะคะพี่ป๋องที่เจอมาหลายศพเจอมาหลายเหตุการณ์จริงๆส่วนใครที่อยากจะชมภาพยนตร์เต็มๆนะคะสำหรับตายโหงตายเฮียนนะคะเป็น4เหตุการณ์จริงที่เอาเค้าโครงเรื่องเนี่ยมาสร้างเป็นภาพยนตร์นะคะก็รอติดตามได้ทาง True4U ช่อง 24 เวลา 20:00 นคืนนี้นั่นเองค่ะส่วนรายการลุยตามหนังของเรานะคะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 11:20 น.นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ป๋องมากๆเลยที่พามา ได้มาฟังเรื่องราวได้มารู้เรื่องของความรู้การทำ CPR ในเบื้องต้นนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์และกันที่เราเนี่ยอยากจะลงพื้นที่ไปตามด้วยถ้ามีเคสนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคงจะได้ตามพี่ป๋องไปด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลูกปัดกับพี่ป๋องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ